กระเป๋าสตางค์ฮวงจุ้ยต้องใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้อยู่แล้วนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวจะมีความยาว 7 นิ้วครึ่ง แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ เดี๋ยวพินขออนุญาตให้ดูด้านในนะคะ จะต้องใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับแบบนี้นะคะ พินใส่ธนบัตรใบละ 1,000 เข้าไปนะคะ หลายคนที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ลองสังเกตค่ะ ว่าเงินที่เราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ยื่นออกมาแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าแบบนี้จะส่งผลให้เราเก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าเงินเขาเข้ากระเป๋าสตางค์ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องใส่เข้าไปได้ทั้งใบนะคะ บางตำรานะคะเขาก็จะให้เป็นลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าบางทีผู้ชายหลายท่าน หรือบางคนก็ไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปรอบ เพราะมีความรู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ ซึ่งในกระเป๋าสตางค์นะคะ พินจะมียันนำโชคนะคะ ใส่ด้านในของกระเป๋าสตางค์ให้สำหรับแก้ฮวงจุ้ยนะคะ ยันนำโชคนี้นะคะ ก็จะมีพุทธคุณที่นำพาแต่ความโชคดีมาให้ หลายคนมีปัญหาเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้ เฉียดไปเฉียดมาเก็บเงินไม่อยู่ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องพื้นดวงนะคะ โอกาสช่องทางการเงินการงานไม่ค่อยคล่องตัวพินจัดยันนำโชคใส่ให้ไปในกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ ใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์นะคะ ใบสั้น 859 บาท ใบยาว 999 บาท พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน จัดส่งให้ไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ